สวัสดีจ้า ข้ายางออก <laughs> ยังสังยังเสียง โอ้ บ่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆดอกหลานชายตัดหญ้าให้ควาย ให้งัวพู้น ใกล้ๆก็ย้านพี่น้อง หนวกหู โอ้ พู้น ไคอยู่ฝนรินย้อยใส่ให้หญ้าคืน ขึ้นมาแหน่จักหน่อย หญ้าตายคืน อืม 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 ทางนี้ก็ เถียงข้างเถียงน้องชายนี่ อืมต้นบักหุ่ง อืม อืม ย่างไปใกล้เครื่องตัดหญ้าแล้วก็หนวกหูเดะเนาะพี่น้อง <laughs> ย่างถ่ายเอาอยู่พี้ล่ะ อืม อืมเบิ่งติล่ะ ฝนก็จะแม่นอึดเป็นอยาก รินมาใส่ย้อยมาใส่ น้อยน้อย พอ ต้นหญ้าพองัวควายซื่นขึ้นแหน่จักหน่อย พู้น เข้าไปใกล้เลยหนวกหูเสียงเครื่องตัดหญ้า บ่ได้เฮ็ดแหล้วนามันบ่ได้ดำแล้ว บ่ได้หว่านบ่ได้นั่นเลยแหล้ว หว่านก็สิตายถิ้มซื่อซื่อนั่นตั่ว ฝนอึดหลายก็ดาย อืมตัดดอกพอได้เที่ยวง่ายง่าย ได้หญ้าให้ควายกินไปในตัว แต่ว่าต้นอันนี้มันกินได้บ่ดอกนี่ดอกอันนี้ ชมบรรยากาศ ข้างคอกงัวเถียงนา นาติดบ้านนี่แหละ บ่มีน้ำพอเม็ดขนาดนายังบ่มีเนาะนาทุ่งเพิ่นก็ยังบ่มีน้ำ อืม บักกอกโลนไปน้อ บักกอกใหญ่ไปน้อ บักกอก พู้นต้นบักกอก ฟ้าแจ้งจ่างป่าง อืม เป็นเดือนเป็น ซาวกว่ามื้อ จั่งย้อยมาใส่น้อยน้อย ฝนก็ดาย อืม อืม บักพริกน้อยหลานชาย โอ้ เพิ่นให้พอได้ตำแจ่วอยู่ตั่วหนิ อืม อือ บ่ตามไปดอกจ้ะพี่น้อง มันสิดังเนาะ มันสิเสียงดังโพดเครื่องตัดหญ้า <laughs> ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ